สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมะม่วงหนึบน้ำกะทินะคะ ค่ะ วัตถุดิบที่เราเตรียมวันนี้เราเตรียมมะม่วงสุกค่ะ สุกงอมนะคะ ใช้มะม่วงสุกงอม 200 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียว 150 กรัม แป้งมัน 100 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 200 กรัมนะคะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็กะทิใช้ครึ่งกิโลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมานวดแป้งก่อนนะคะ เราใช้มะม่วงอะไรก็ได้นะคะ มะม่วงสุกงอมๆอะค่ะ ค่ะ เราจะบี้ให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็เอาแป้งข้าวเหนียวมาใส่นวดค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่แป้งมันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็หยอดน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ น้ำเราจะค่อยๆหยอดไปเล็กน้อยค่ะ ถ้ามันแห้งไปเราก็หยอดได้อีกนะคะ แต่ถ้ามันพอดี หรือว่าเหลวเกินไปเราก็สามารถผสมแป้งขึ้นอีกได้ค่ะ เล็กน้อยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็พอดีนะคะ พอปั้นได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะนวดแบบนี้นะคะ ให้พอปั้นได้ค่ะ ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นเป็นเม็ดบัวลอยค่ะ ค่ะ เราจะมีแป้ง เศษแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งมันก็ได้ค่ะ เอามาไว้โรยถาดแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะมาปั้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัด ค่ะ ค่ะ เราจะแต่งให้กลมหรือไม่กลมก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องแต่งให้กลมก็ได้ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาตั้งน้ำนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือด แล้วเราก็มาลวกค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดจัดแล้วเราก็นำเม็ดแป้งหนึบเนี่ยค่ะ ที่เราปั้นเนี่ยค่ะ เอามาลวกเลยค่ะ ค่ะ พอเม็ดแป้งลอย เดี๋ยวเราตักออกไปน็อกน้ำเย็นนะคะ ค่ะเราจะถ่ายน้ำเย็น 2-3 น้ำนะคะ ค่ะขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำกะทิก่อนนะคะ ก็ใช้กะทิครึ่งกิโลค่ะ ค่ะเราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ นิดหน่อยค่ะปลายช้อนชาค่ะ พอน้ำกะทิเริ่มร้อนเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ200 กรัมค่ะ ค่ะพอเดือดเล็กน้อยก็เป็นอันใช้ได้นะคะ
是要我来的是他女儿，这个是他爸爸的弟弟，写的福建省叫。